เว้าถึงเรื่องงานอิสราเอลเนาะ มันก็มีทุกรูปแบบนะครับ คือผมเองก็เห็นนะครับ เห็นหลายๆ ช่อง หลายๆ สื่อ หลายๆ ครีเอเตอร์ หลายๆ โซเชียลน่ะ เพิ่นก็โพสต์เนาะว่างานช่วงจังหวะที่งานบ่มีนะครับ คนหลายเกินงานจั่งซี้ บางเทื่อนายจ้างก็เหมือนกับว่าบีบออก ก็คือไล่ออก ไล่หนีนั่นล่ะนะ บางหม่องยังใจดีก็ยังหางานใหม่ให้ บางหม่องบ่ได้ใจดีก็คือ มึงไปไสมึงก็ไปเลยจั่งซี้แหม ประมาณจั่งซี้แหม นี่คืออิสราเอลนะ บอกตรงเลยว่า มันบ่ได้มีหยังสวยหรูนะ คือถ้าไผสิมาก็ต้องยอมรับแล้วก็ทำใจไว้บ้าง บ่แม่นว่ามาแล้วนับนิ้ว เดือนนั้นสิจ่ายหนี้ เดือนนี้สิจ่ายค่ารถ เดือนนั้นสิจ่ายค่าบ้าน เดือนนี้สิจ่ายค่านู่นค่านี่ บ่แม่นว่ากดเครื่องคิดเลขนับว่าเงินเดือนจะต้องออกเท่านั้นเท่านี้ เงินเดือนจะต้อง 80,000 90,000 แสน มันบ่แม่นครับ เฮาอย่าไปคิดแบบนั้น คือมามันต้องสัมผัสหนึ่งว่าอยู่ได้บ่นะครับ เงินหลายแล้ว ที่พักดีบ่ เพื่อนร่วมงานดีบ่ จั่งแบบประมาณจั่งซี้นะ ที่ข้อยจะสื่อออก ที่ผมจะสื่อออกไปนะครับ แต่ว่า ณ ตอนเนี้ยคือคลิปเนี่ย คืออยากจะสื่อในเรื่องของนายจ้างนะครับ อิสราเอลเป็นคนจั่งซี้นะ คือคนเอลเป็นคนแบบประมาณว่า คือบ่พอใจมึงไล่หนี บ่พอใจมึงไล่ออกนะ พอคนงานบ่พอ คือมึงเอาคนมาใหม่ มึงให้คนไทยเอาคนมาใหม่ เอาพรรคพวกคนมาใหม่ แล้วพอมึงพอใจมึงไล่เขาหนีนะ ทั้งที่เขาเฮ็ดงานดีนะครับ อันนี้ก็คือ ก็ฝากพี่น้องทางบ้านหรือว่าคนที่อยู่ในอิสราเอลนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้อีหลีนะครับ แต่ว่าข้อยเองนี่เฮ็ดงานอยู่นี่นะ มาใหม่ๆ เนี่ย โอ้โห มันไล่ครับ ไล่จนข้อยจำบ่ได้ว่ามันไล่เท่าใด เป็น 10 แล้วนะ มันบ่พอใจจั่งซั้นจั่งซี้ มันน่ะเป็นคนประสาทเสียประสาทแดกเองนายจ้างนะ เฮ็ดดีแล้วก็เฮ็ดแบบเฮาใช้งาน มันใช้งานเฮาสู้ล้มสู้ตาย เฮาเฮ็ดแบบ โอ้ย มาใหม่ๆ สู้ล้มสู้ตาย แบบวีซ่าแรกปีแรกนี่ข้อยเฮ็ดงานจนบืนตายเลยว่าซื่อ สู้ล้มสู้ตาย มันยังว่าเฮาบ่ดีนะ ปัญหาน่ะ เฮามาอยู่ในความขัดแย้งนะ มันบ่มักคนอาหรับนะ ทีนี้มึงไปไล่เขาจั่งซี้นะ มึงเอาเฮามาเคี่ยวเฮ็ดงานน่ะ กูเฮ็ดผู้เดียวน่ะ อย่างยกตัวอย่างของข้อยน่ะ เฮ็ดผู้เดียว งานก่อสร้าง งานในงานนอก กลางค่ำกลางคืนนะ มันก็ใช้งานเฮานะ เพราะฉะนั้นแล้ว บางเทื่อ เอาง่ายว่า เฮาโทรหาเรื่องออฟฟิศน่ะ เฮาโทรถามออฟฟิศแล้ว เฮาบอกออฟฟิศ แจ้งออฟฟิศไปเบิดทุกอย่างแล้ว มันก็ว่า เดี๋ยวที่นี่ เดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้ บอกเฮาจั่งซั้นจั่งซี้ ผมก็บ่ต่างดอกครับ ไปอยู่ที่อื่น คนเขาเล่นนั่นเล่นนี่ เล่นหยอกเล่นยา ไม่ได้หลับได้นอน 5 ทุ่มเที่ยงคืน อยู่นี่ข้อยก็นอนเที่ยงคืนตี 1 ครับ ต้องย่างเบิ่งฟาร์มให้มันหยังนำมันจั่งซี้ ต้องตื่นเช้าเฮ็ดงานคือเก่าจั่งซี้แหม ปัญหามึงแบ่งงานบ่เป็น ปัญหามึงงานก่อสร้างมึงควรตัดเอาคนมาเหมาเฮ็ดไปเลย หรือว่ามึงจะเอาคนไทยก็เอาคนไทยไปเลย อันนี้มึงก้ำกึ่งนะ คือเว้าง่าย คลิปนี้อาจจะดาร์กๆ เนี่ยนะ อาจจะมีมึงมีกูนะ เว้าให้มันเต็มที่มันสะใจไปเลย มึงบ่ชัดเจนน่ะนะ มึงควรที่เอาคน ถ้ามึงจะวีซ่าก่อสร้าง แต่มึงบ่เอาคนพื้นเมืองอาหรับ มึงก็เอาคนไทยมาเลย มาแบ่งงานเฮ็ดไปเลย ถ้างานก่อสร้างว่างค่อยมาซอยงานสวน อันนี้มึงเอากูมาผู้เดียว มึงลากเฮ็ด กูเฮ็ดสารเพสารพัด ข้อยเว้าข้อยใจฮ้ายคือกันเด้อครับ บางเทื่อนะ โอ้ย ข้อยได้โหวกเหวกว่าข้อยตีมือเนี่ยใส่มันเลย ทีแรกข้อยก็ตื่นๆ อยู่ แต่ข้อยมาแท็กสองแล้ว ข้อยเจอคนแบบประมาณจั่งซี้ล่ะ แต่รอบนั้นข้อยก็ยังทนเฮ็ดได้ตั้งเกือบ 5 ปี 5 ปีพู้นล่ะ 4 ปี 10 เดือน ทีนี้มารอบนี้ใหม่ๆ ข้อยยังบ่มีเงินสำรองเนาะ พอพักหลังมานี่ข้อยตีมือจั่งซี้เลย มาเซ มาลามาอูดา เทนเมีย เทนเมียเนี่ยอูดาละเบ จั่งซั้น ลามา เถียงมันจั่งซี้เลย มึงจะเอากูออกก็ซ่างมึง ไล่กูออกก็ซ่างมึง กูสิบอกคนไทยเบิดเลย กูจะโพสต์บอกคนไทยเบิดเลย จะมาที่นี่ มึงเฮ็ดงานนำคนอาหรับเลย บอกให้มึงไปกันนะ ว่าซั่นนะ นี่ก็คือปัญหานะครับ ที่ผมจะสื่อออกไปนะ หลายๆ คนหลายๆ ช่องเขาก็เฮ็ดว่า พอนายจ้างบ่ถูกใจบ่พอใจคือเอาออกไล่ออกไล่หนีนะ งานน้อยจั่งซี้ไล่ออกไล่หนี งานน้อยมันควรที่จะประคองไว้ เฮ็ด 7 ชั่วโมง เฮ็ด 8 ชั่วโมงก็ได้ เพราะช่วงงานหลายจั่งซี้ เฮาค่อยเปิดโอ ให้เฮ็ดโอซี้ ก็บ่มีปัญหานะ แรงงานไทยเขาเฮ็ดได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเคยชินอยู่นั่นแล้ว เขาอยากพักอยู่นั่นแล้ว เขาบ่อยากแบบย้ายงานบ่อยไปไส ไปขนกระโปงกระเป๋าไปบ่อยจั่งซี้แหม ความหมาย ข้อยเว้าข้อยก็เจ็บใจแฮงกันเด้บางเทื่อนะครับ อันนี้ก็เพราะหยังฝากทางบ้านหรือฝากคนทางพี้เด้อว่า มันเป็นจั่งซี้อีหลี เพราะฉะนั้นเราต้องซ่อยเหลือเบิ่งแยงกันเด้อนะครับ คลิปนี้ก็อันไหนที่แบบอาจจะเว้าไปดากๆ เลย ตรงๆ เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ